สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ ก็อยู่กับจิ๊บนะคะ ที่ช่อง Jibpy Joob เช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้นะคะจะมาพูดถึงการคลอดนะคะของจิ๊บนั่นเองนะคะ มารีวิวความเป็นแม่นั่นแหละนะคะ ก็จิ๊บคลอดน้องได้ตอนนี้8เดือนแล้วนะคะ น้องอายุ 8 เดือนนะคะ จะมาเล่าเรื่องราวการคลอดนั่นเองนะคะ ตอนท้องนะคะจิ๊บก็มีความตั้งอกตั้งใจนะคะ ว่าจะคลอดเอง คือตั้งแต่แรกเลย ตั้งแต่แบบก่อนท้องแต่อะไรเงี้ยก็คือศึกษาข้อมูลมา แล้วเท่าที่เราเรียนมานะคะ จิ๊บก็เลือกเลยว่า ฉันจะคลอดเอง คลอดเองอะมีแต่ประโยชน์ น้องได้ผ่านช่องธรรมชาติแล้วแบบจะมีภูมิคุ้มกันนู่นนั่นนี่ การหายของแผลไว ได้ฟื้นตัวไว หน้าท้องแบนราบ เร็วเข้าอู่เร็ว ทุกอย่างแบบมีแต่ข้อดีอย่างเงี้ยค่ะ จิ๊บก็เลยเลือกว่าจะคลอดเอง แต่ทีนี้พอมาท้องเองจริง ๆ แล้วนะคะ มันเริ่มมีความวิตกกังวล ช่วง 7 8 9 เดือนเนี่ยจะมีความคิดเกี่ยวกับการคลอดอยู่ตลอดเวลานะคะ ฉันจะคลอดยังไง ฉันจะคลอดได้ไหม เริ่มตื่นเต้นนะคะ ว่าการเจ็บครรภ์คลอดเป็นยังไง เริ่มไปศึกษาหาวิธีนะคะ ว่าเฮ้ยมันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้นะอะไรเงี้ย ก็เลยแบบต้องเตรียมของเตรียมนู่นเตรียมนั่นเตรียมนี่เพื่อ ว่าเออจะคลอดเดี๋ยวเจ็บท้องเจ็บท้องคลอดนะ เดี๋ยวจะเจ็บเริ่มเจ็บท้องแล้วต้องแบบเออเตรียมพร้อมที่จะไปอะไรเงี้ย ทีนี้ก็มานั่งคิดว่าเออแล้วทำไมเราแบบวางแผนอะไรไม่ได้เลย ไม่สามารถลางานอะไรได้เลย วางแผนชีวิตไม่ได้เลย แล้วแฟนของจิ๊บก็แบบ ต้องลางานหรืออย่างเงี้ยเขาก็คือลางานได้ 15 วันนะคะ ดังนั้นแบบมันมีผลกระทบต่างๆ มากมาย แล้วแบบต้องมาเฝ้ารอเวลาว่าเออฉันจะเจ็บท้องตอนไหน ฉันจะปวดท้องคลอดตอนไหน จิ๊บก็เลยเปลี่ยนใจ ตอน 9 เดือนละ 38 วีคจิ๊บก็เลยเปลี่ยนใจ <laughs> แล้วก็ไปขอนัดหมอผ่าคลอดนะคะ ตอนแรกหมอนัดอะวันที่ 19 พฤษภาคม หมอว่างจิ๊บฝากพิเศษกับหมอเนาะแล้วก็หมอว่าง 19 พฤษภา ซึ่งตอนนั้นก็จะแบบเออเกือบ 39 วีคแล้วอะไรเงี้ย จิ๊บก็ไม่เป็นไร ตอนนั้นน่าจะประมาณช่วง 10 8 9 อะไรอย่างเงี้ยที่ไปขอเลื่อนหมอไปขอนัดหมอผ่านะคะ ก็ไม่เป็นไรถ้าปวดท้องก่อนคือมันก็ยังก้ำกึ่งลังเลจิ๊บก็แบบว่า ไม่เป็นไรถ้าปวดท้องก่อนก็คลอดเองไปแล้วกัน เพราะว่าน้องอะตัวเล็กตั้งแต่สาวแล้วน้องตัวเล็กไม่เกิน 2,500 2,600 ประมาณนี้ก็คือน่าจะคลอดได้ เออก็เลยแบบไม่เป็นไรถ้าปวดท้องก็จะคลอดเอง แต่ถ้าแบบความรู้สึกในใจก็อยากผ่า เพราะว่ามันจะได้จบๆแล้วก็ทุกอย่างก็วางแผนเรียบร้อยหมดแล้ว แล้วก็ลางงลางานอะไรเงี้ยลางงลางานอะไรเงี้ยมันก็แบบเรียบร้อย smooth ดีอะไรเงี้ย เข้าวันที่ 11ปวดท้อง หมอไม่อยู่หมอไปต่างจังหวัด <laughs> แล้วจิ๊บก็ปวดท้องนะคะ เจ็บครรภ์คลอดทุกคนไปหาเริ่มปวดตั้งแต่ตี 5ปวดตี 5เริ่มเป็นปวดเตือนนะคะ จิ๊บก็ไปโรงพยาบาลตอนประมาณ9โมง10โมงนะคะ คือ เป็นพยาบาลก็จริงแต่ไม่ได้อยู่กับสูติกรรม ไม่ได้อยู่แผนกหลังคลอดอะมันนานทีนี้ความรู้มันก็เลือนลาง พอเราไม่ได้แบบอยู่ประจำตรงนั้นนึกออกไหมคะ ก็แบบพอรู้บ้างแต่มันไม่ได้สัมผัสเยอะนะคะ มันก็จะแบบไม่ค่อยรู้ลึกรู้จริงอะไรเงี้ย ก็แบบเจ็บท้องไม่รู้ว่า มันเป็นเจ็บครรภ์เตือน หรือมันเจ็บครรภ์จริงแล้ว แล้วปากมดลูกเราเปิดหรือยังอะไรเงี้ย ก็ไปหาเขา เขาก็ PV เนาะ PV ก็คือตรวจเช็คปากมดลูกเราว่าเปิดหรือยัง PV ไป ปากมดลูกไม่เปิด <laughs> ไม่เปิดเลยสักเซนเดียวนะคะ ทุกคนจิ๊บก็ต้องกลับมาอยู่บ้านนะคะ ก็มานอนปวดท้องบิดซ้ายบิดขวา จนถึง6โมงเย็น เริ่มมีมูกเลือดออกมา มูกเลือดออกมา ก็คิดว่าปากมดลูกน่าจะเปิดละ แต่ไม่มั่นใจว่าเปิดกี่เซน ก็กลัวว่าไปโรงพยาบาลแล้วแบบ ถ้ามันไม่เปิดอีกมันก็จะเฟลใช่ไหม ไปแวะคลินิกก่อนนะคะ ให้เขาแบบตรวจดูก่อน พอหมอตรวจดูเปิด1เซน แล้วหมอได้ทำการนวดกระตุ้นปากมดลูกให้นะคะทำให้แบบ เจ็บครรภ์คลอด เยอะมากขึ้น แล้วก็เขาบอกว่าการนวดกระตุ้นน่ะจะทำให้คลอดไวขึ้นนะคะ พอได้รับการนวดกระตุ้นปุ๊บมูกเลือดจิ๊บมันก็ออกมาเยอะมากๆ เยอะแบบว่าเยอะจนน่าตกใจอะ่ะ แล้วจิ๊บก็ไป admit ประมาณ4ทุ่มเริ่มมีลมเบ่ง ตอนนั้นอะไม่รู้เลยนะคะว่าปากมดลูกอะมันไปขนาดไหนแล้ว จิ๊บเริ่มมีลมเบ่งขึ้นมาก็เลยบอกพี่พยาบาลนะคะ ว่ามันเริ่มอยากเบ่งแล้วอะพี่อะไรเงี้ยเขาก็มาตรวจดูมันเปิด4เซนทุกคน admit ตั้งแต่ทุ่ม4ทุ่มอะมันเปิด4เซนแล้วทีนี้เขาก็เข็นจิ๊บเข้าห้องคลอด เข้าห้องคลอดเขาบอกว่าเผื่อแบบคลอดไวอะไรเงี้ย พอไปขึ้นขาหยั่งแล้วเขาก็แบบเหมือนช่วยกันแหกกันแหวกอะทุกคนมัน ทรมานเจ็บปวดมาก ปวดท้องไม่เท่าไหร่ที่ทรมานสุดก็คือพอมันมีลมเบ่ง ลมเบ่งมาทุกคนมันอยากเบ่ง แต่เราจะ เบ่งไม่ได้ เพราะถ้าเราเบ่งเลยอะจะทำให้ปากมดลูกบวม พอปากมดลูกบวมปุ๊บ เราจะคลอดไม่ได้ คือมันจะเปิดไม่เต็มที่ เปิดสุดจะอยู่ที่ 9-10 เซนนะคะ ปากมดลูกอะ ถ้ามันบวมมันจะเปิดสุดไม่ได้ มันต้องอั้นตรงเนี้ย อันเนี้ยเป็นเรื่องที่ทรมานที่สุดในการคลอดนะคะ ก็คือต้องอั้นลมเบ่งไว้อะไม่ได้การเจ็บท้องไม่ได้ทรมานมากเท่ากับการอั้นไม่ให้ตัวเองเบ่ง ทรมานจนแบบจิกแขนจิกขาตัวเองจิกทุกอย่างอะทุกคน จนแบบพี่เขาบอกว่าให้เบ่ง เริ่มเปิดถึง6เซนนะคะ พอเข้าห้องคลอดอะขึ้นขาหยั่งอะไรแล้วเขาบอก6เซนละ6เซนเขาให้เราเบ่ง ความรู้ที่ได้มาตอนเรียนอ่ะเขาให้เบ่งตอน8 ถึง 9 8 ถึง 9 เซนคือ8เซนขึ้นไปถึงค่อยเบ่งแต่มา ตอนที่ถึงกับตัวเองอะค่ะ6เซนเขาให้เบ่ง แต่ใดๆจุดนั้นแล้วเราก็คิดว่าพี่พยาบาลตรงนั้นอะเขาต้องมีความรู้ชำนาญการเขาทำอยู่ตรงนี้เขาต้องรู้ดีกว่าเราคือความรู้มันอาจจะ ใหม่แล้วคือเบ่งตอน6เซนได้แล้วมั้งอะไรอย่างเงี้ยจิ๊บก็โอเคทำตามพี่เขาพี่เขาสั่งอะไร เบ่ง เบ่งอยู่อย่างนั้นนะทุกคนแล้วน้องไม่ออก ก่อนเบ่งเนี่ยเขาเจาะถุงน้ำคร่ำก่อนนะคะจิ๊บได้รับการเจาะถุงน้ำคร่ำเจาะปุ๊บพี่เขาบอกว่ามันเป็นเลือดทั้งนั้นเลยน้ำคร่ำของจิ๊บอะเป็นเลือดไม่คือปกติน้ำคร่ำมันจะเป็นสีแบบใสๆนึกออกไหมแต่ทีเนี้ยของจิ๊บอะเป็นน้ำคร่ำเลือดเป็นเลือดเลยนะคะแล้วก็เบ่งเบ่งเขาบอกให้เบ่งเขากระตุ้นเหมือนกระตุ้นเขาไปไม่รู้ว่าทำอะไรอะแต่กระตุ้นให้เราเกิดลมเบ่งพอเกิดลมเบ่งปุ๊บจิ๊บก็เบ่งสุดสุดฤทธิ์สุดเดชของตัวเองเลยนะเบ่งเบ่งเบ่ง ไม่ออกแล้วพอยิ่งเบ่งยิ่งเบ่งอะหัวใจของน้องอะ ยิ่งลดลง ปกติของเด็กจะต้อง140อัพแต่ว่าของน้องหลังจากที่น้องปุณนะคะหลังจากที่จิ๊บเบ่งเบ่งเบ่งพยายามคลอดอยู่อย่างเงี้ย ลดลงไปเหลือแค่40-50พยาบาลก็เริ่มใจไม่ดีละพี่พยาบาลใจไม่ดี อีแม่ก็ใจไม่ดีเหมือนกันนะคะก็แบบ เฮ้ยยังไงอะพอพักไม่ได้เบ่ง หัวใจน้องก็เริ่มกลับมา กลับมากลับมาทีนี้ ก็ลองอีกรอบหนึ่งอีกชุดหนึ่งลองอีกชุดหนึ่ง หัวใจน้องก็ drop ไปอีกนะคะซึ่ง ตรงเนี้ยคือจิ๊บไม่รู้หรอกเรื่องราวเหตุการณ์ว่าข้างในอ่ะมันเกิดอะไรขึ้นแต่เท่าที่เรามีความรู้และเรียนมาเราคิดว่า หัวน้องมันยังแบบไม่ดันมาสุดปากมดลูกอะตอนที่มันโชว์ประมาณ4เซนอะ แต่เราได้ทำการเจาะถุงน้ำคร่ำไปใช่ไหมคะก็หัวยังแบบลอยอยู่ไม่ได้ลง engage เต็มเนี่ย อาจจะทำให้พวกคอร์ดสายสะดือเนี่ยมันลงมาได้ ทีนี้เรายิ่งเบ่งสายสะดืออยู่ตรงนี้เรายิ่งเบ่งยิ่งไปกดสายสะดือสายสะดือก็คือเลือดที่ไปเลี้ยงลูก เลือดมันก็ไม่ไปเลี้ยงลูกก็ทำให้แบบหัวใจเต้นช้าอันนี้ความคิดจิ๊บซึ่งไม่ได้ถามพี่พยาบาลไม่ได้ถามหมอไม่ได้อะไรอันนี้คือความคิดที่เรียนมาเท่าที่เข้าใจว่าเคสของตัวเองน่าจะเกิดแบบนี้ เบ่งอยู่อย่างนี้ค่ะประมาณ 3-4 รอบ ตีสาม เกือบตีสามตีสองกว่าพี่เขามาถามว่าถ้าให้ผ่าจะผ่าไหม ผ่าคลอดจิ๊บตอบแบบไม่ลังเลผ่าค่ะยังไงก็คือเลือกลูกเอาไว้ยังไงก็ได้ขอให้ลูกปลอดภัย เขาก็จัดการเลยค่ะเซ็ต ใส่สายฉีด โกนขนอะไรอย่างเงี้ยแบบจัดการเชฟตรงนี้ให้เรียบร้อยโกนขนคอนซอตอนนั้นวุ่นวายมากเปิดน้ำกงน้ำเกลือ แล้วก็เข็นเข้าห้องผ่าตัดอย่างรวดเร็วแล้วหมอก็เข้ามา ตอนเข็นไปก็ยังทรมานกับการแบบ ลมเบ่ง จิ๊บก็ยังคงต่อสู้ กับลมเบ่งกับไอ้ที่มันไม่ให้เบ่งอะคืออั้นลมเบ่งไว้อะคือถ้าเบ่งก็กลัวแบบ ลูกจะไปกดกับสายสะดือแล้วหัวใจลูกก็จะเต้นช้านึกออกไหมทุกคน คือเราต้องอั้นไว้ถ้าเราเบ่งอะลูกเราจะหัวใจเต้นช้า ลูกเราจะหัวใจเต้นช้า แต่จำได้ว่าพอไปถึงแบบจะขึ้นเตียงที่ห้องผ่าตัดแล้วอะ ลมเบ่งมันมาแล้วจิ๊บแบบไม่ไหวแล้วทุกคน ขอทีเถอะเนี่ยจิ๊บก็เบ่งเบ่งแต่น้องไม่ออกนะคะ แต่เบ่งแบบ ให้มัน <laughs> ไอ้ที่มันมามันจะเบ่งก็คือแบบมันอั้นไม่ไหวแล้วอะจิ๊บก็เบ่งเบ่งเบ่ง ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะมีผลเสียกับน้องอะไรหรือเปล่าคือตอนนั้นคือมันไม่ไหวแล้ว พอขึ้นปุ๊บเขาก็บล็อกหลังบล็อกหลัง ตอนนั้นจิ๊บก็โป๊เปลือยหมดแล้วนะคะ ทุกคนเขาก็ปิดผ้าอะไรเงี้ย ให้เรานอนตะแคงคุดคู้นะคะ แล้วก็พอหมอบล็อกหลังฉีดยาเข้าไปปุ๊บ ทุกอย่างถึงตรงเนี้ยคลายไปหมดเลยทุกคนเหมือนแบบ เหมือนกำลังโดนฉุดลงนรกอยู่โดนฉุดลงนรกอยู่แล้วอยู่ๆก็ลอยขึ้นสวรรค์อะทุกคนอารมณ์ประมาณนั้นเลยคือแบบ โล่งไปหมดเลยความรู้สึกตรงนี้มันหายไปใช่ไหมความปวดความอยากเบ่งความทรมานข้างล่างหายไปหมดเลยทุกคน แล้วเขาทำอะไรอะไรอยู่ข้างล่างอะไรเงี้ยไม่รู้สึกไม่รับรู้รู้แค่ดิ้นไปดิ้นมาดิ้นไปดิ้นมา แล้วก็มีเสียงน้องร้องไห้เอางี้เอางี้ออกมาคือปุนออกมาแล้ว เรียบร้อยเย็บเรียบร้อย เสร็จ ตอนผ่าคลอดจิ๊บมีคลื่นไส้อาเจียนนิดหน่อยที่แบบพี่อยากอ้วกอ่ะพี่อยากอ้วกอ่ะบอกพี่เขาแต่ไม่อ้วกนะมีคลื่นไส้เฉยๆแต่ไม่อาเจียน อื่นๆก็คือปกติหลังจากนั้นก็ กลับห้องพักฟื้น สบาย นอนราบ 8 ชั่วโมงนะคะ ให้นอนราบ 8 ชั่วโมง คือลุกได้อีกทีตอน 9:30 8 ชั่วโมงไหมเออประมาณนั้นแหละ 9:30เขาให้จิ๊บลุกได้อย่างเงี้ย ซึ่ง วันนี้ถ้ามาพูดถึงการคลอดผ่าคลอดกับคลอดธรรมชาติ คือถ้าคุณแม่ร่างเล็กนะคะ แล้ว รู้สึก ชัวร์ไม่ชัวร์กับการผ่าคือ เอาจริงๆ ไม่อยากพูดอย่างนี้เลยนะคะ เพราะว่าเป็นบุคลากรทางการแพทย์ แต่ก็จะพูดในมุมของตัวเองนะคะ ว่าถ้าให้เลือกจริงๆอ่ะผ่าไปเลยจบๆให้เลือกได้ตอนนี้ถ้าให้จิ๊บกลับไปอยู่ตรงนั้นคือ ผ่าไปเลยจบๆทุกคน คือถ้าเรามา คลอดอย่างเงี้ย เราต้องไปลุ้นอีกนะว่าเหมือนจิ๊บไง ฉันจะคลอดได้ไหมจะมีปัญหาอะไรระหว่างคลอดไหม และสุดท้ายมันจบด้วยการผ่าคลอด ดังนั้นเราจะทรมานทั้ง ขึ้นทั้งล่อง <laughs> นึกออกไหม ต้องไปเจ็บครรภ์คลอดมีความรู้สึกดีนะทุกคนที่จิ๊บไม่โดนตัดก่อนอะ่ะเออเพราะว่าคลอดธรรมชาติต้องโดนตัดใช่ไหมไม่งั้นจะมีแผลทั้งข้างล่างแล้วก็แผลข้างบนนึกออกไหมเออ ผ่าคลอดไปเลยจบๆไม่เสี่ยงไม่ต้องมาลังเลคิดนู่นนั่นนี่นะคะ ก็คือบอกหมอไปเลยว่าขอผ่าคลอด ถ้าหมอฝากพิเศษทำได้ก็โอเค ตามนั้นคือสบายใจ ไม่ต้องมาอะไรแบบโอ้โห มันมีสตอรี่อย่างเงี้ยให้จดจำ แต่มันก็เป็นประสบการณ์ดีนะคะ ว่าการเจ็บครรภ์คลอดอ๋อเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ย ซึ่งถ้าได้รับการผ่าคลอดในครรภ์แรกไปแล้วนะคะ จิ๊บก็ครรภ์ต่อไปอ่ะจิ๊บก็จะต้องผ่าคลอดไม่สามารถคลอดเองได้แล้วนะคะ เพราะว่ามดลูกมีแผลแล้วนะคะ ก็ต้องผ่าคลอดเท่านั้น ค่ะทุกคนอันนี้นะคะก็เป็นประสบการณ์นะคะที่มาแบ่งปันมาแชร์ให้ทุกคนฟังนะคะว่า การคลอดของจิ๊บน่ะมันทุลักทุเลอะไรยังไงบ้างนะคะลืมบอกนะคะ ตอนที่แบบไปคลินิกใช่ไหมหมอนวดกระตุ้นแล้วก็ให้กลับมาบ้านหมอบอกว่าไปอาบน้ำอะไรกินข้าวให้เรียบร้อยแล้วค่อยเข้าโรงพยาบาล ทุกคนพอหมอกระตุ้นปุ๊บมันปวดถี่ขึ้นเยอะมากแล้วจิ๊บต้องแบบกินข้าวไป มดลูกบีบตัว เอาคายกินข้าวมดลูกบีบตัว อยู่อย่างเงี้ยแล้วไปอาบน้ำก็คือแบบโอ๊ยตักรีบตักน้ำตักน้ำตักน้ำอาบน้ำเอ้ามดลูกบีบตัว สระผมสระผมมดลูกบีบตัวทุกคนมันเป็นอะไรที่แบบโคตรทรมานเลยอ่ะทุกคน ใดๆก็คืออ่ะสุดท้ายตอนนี้เห็นหน้าลูกก็คือยิ้มมีความสุขนะคะ ไว้ถ้าใครแบบว่าอยากฟังหรือว่าเมาส์มอยอะไรเงี้ยหรือไม่ทุกคนไม่ได้อยากฟังเลยจิ๊บอยากเมาส์มอยจิ๊บก็จะมาอีกในคลิปต่อไปนะคะก็สำหรับวันนี้นะคะมีมาเพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินให้เมาส์ก็คือเมาส์ได้เป็นชั่วโมงชั่วโมงนะคะก็วันนี้ไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ติดตามกันด้วยวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย